ยินดีต้อนรับสู่ Teacher Joy Channel อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูจอยด้วยนะคะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นป .4 ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนของครูจอยอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ จะมีอะไรน่าสนใจรอติดตามชมกันได้เลยค่ะ สืบเนื่องจากบทเรียนในครั้งก่อนนะคะ ที่ครูจอยได้สอนไปในเรื่องของคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับ weather คือสภาพอากาศนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูจอยจะมาสอนเด็กๆ ในเรื่องของคำศัพท์เกี่ยวกับ season ที่เกี่ยวข้องกับฤดูกาลนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว ฤดูใบไม้ผลิหรือฤดูใบไม้ร่วงนะคะครูจอยจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะว่าคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับฤดูกาลเนี่ยในภาษาอังกฤษเราจะใช้กันอย่างไรนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วรอติดตามชมกันได้เลยค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ฤดูกาลแรกกันเลยดีกว่าค่ะ คือ summer เราสามารถเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า S U M M E R summer ที่แปลว่าฤดูร้อนนั่นเองค่ะ This is summer. It is hot and sunny. Sometimes it is cloudy. ในฤดูร้อนนะคะ จะมีอากาศที่ร้อนและมีแสงแดดจ้า และในบางครั้งก็มีเมฆจำนวนมากด้วยค่ะ Belle likes going to the beach. เบลชอบที่จะไปเที่ยวทะเลนั่นเองค่ะ สำหรับฤดูกาลต่อไปนะคะ คือคำว่า spring เราสามารถสะกดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า S P R I N G spring ที่แปลว่าฤดูใบไม้ผลินั่นเองค่ะ This is spring. It is warm. Sometimes it is rainy and wet. The trees are green. The flowers are colorful. ในช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ อากาศค่อนข้างที่จะอบอุ่น และในบางครั้งจะมีฝนตกและอากาศเปียกชื้นนั่นเองค่ะ ต้นไม้จะเขียวขจี และสีของดอกไม้จะมีสีสันที่สวยงามมากๆเลยค่ะ Bob and Belle like planting flower. บ๊อบกับเบลชอบที่จะปลูกต้นไม้นั่นเองค่ะ สำหรับฤดูกาลต่อไปนะคะ คือคำว่า autumn เราสามารถสะกดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า A U T U M N autumn ฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองค่ะ This is autumn. It is cool. Sometimes it is windy. The trees are yellow. The leaves are red and brown. ในฤดูใบไม้ร่วงนะคะ อากาศค่อนข้างที่จะเย็น ในบางครั้งมีลมแรง ต้นไม้มักจะเป็นสีเหลืองนะคะ และใบไม้ที่ร่วงลงมามักจะมีสีแดงและสีน้ำตาลนั่นเองค่ะ Bob likes jumping into leaf. Bob ชอบที่จะกระโดดเข้าไปในกองใบไม้นั่นเองค่ะ สำหรับฤดูกาลสุดท้ายนะคะคือ winter นั่นเองค่ะ ซึ่งเราสามารถสะกดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า W I N T E R winter ที่แปลว่าฤดูหนาวนั่นเองค่ะ This is winter. It is cold and snowy. Sometimes it is wet. The tree have no leaf. ในช่วงฤดูหนาวนะคะ อากาศค่อนข้างที่จะเย็นจัดเลยค่ะ แล้วก็มีหิมะตกด้วยนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยจะมีความเปียกชื้น ส่วนต้นไม้นะคะ แทบจะไม่เหลือใบไม้สักใบเลยค่ะ Bob and Belle like making snowball and ice skating. Bob และเบลชอบที่จะเล่นหิมะ และเล่นสเก็ตน้ำแข็งนั่นเองค่ะ เด็กๆ หลายๆ คนคงจะสงสัยใช่ไหมคะ ว่าฤดูกาลที่ครูจอยได้กล่าวมาในข้างต้นเนี่ย บางฤดูกาลก็ไม่ได้มีในประเทศไทย ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เพราะฤดูกาลที่ครูจอยได้บอกทั้งหมดเนี่ยเป็นฤดูกาลของประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะสำหรับประเทศไทยของเรานะคะ ประกอบไปด้วย 3 ฤดูกาลนั่นเองค่ะ อย่างที่เด็กๆเข้าใจกันนะคะ ว่ามีฤดูฝนนะคะ ฤดูหนาวนะคะ แล้วก็ฤดูร้อนนั่นเองค่ะ ซึ่งเราสามารถบอกเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า the hot season ฤดูร้อนนั่นเองค่ะ the cool season ฤดูหนาวนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือ the rainy season ฤดูฝนนั่นเองค่ะ ครูจอยเชื่อเลยนะคะ ว่าบทเรียนในวันนี้เนี่ยไม่ได้ยากเกินความสามารถเด็กๆกันเลยใช่ไหมคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไว้นะคะ แล้วหมั่นทบทวนบทเรียนกันอยู่เสมอด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ครูจอยขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ